ควายดูหรือเปล่าครับพี่ อุ้ยนี่ไงอยู่เลย บอกแล้วนะครับกอมึนๆนะครับเดี๋ยวตึงเองนะฮะเราก็จวงใส่นกกระสาไปเลยนะฮะ มันต้องมีอะไรดีแน่นอน อุ้ยนี่ไงโอ้โหไม้เดียวเลยนะครับซุ้มไผ่ซุ้มไผ่ ยังไงก็ได้ลุ้นนะครับผม ชา เอ้ยโอ้ นี่ไง มาชา นี่ ขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปนู่นเลย ชะโดนะครับ อ่างทองนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมตุ้ม TSF นะครับวันนี้นะครับตื่นเช้ามาเลยครับตายังตุยๆเลยนะฮะเพิ่งตื่นเลยครับบรรยากาศวันนี้มันแปลกๆนะครับมีทั้งหนาวทั้งฝนนะครับก็เลยนอนเพลินไปหน่อยนะครับเลยตื่นสายนิดนึงครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองอยู่นะครับที่บ้านผมเนี่ยแหละครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาโซโล่กระสูบนะครับหมายประตูน้ำซึ่งอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะครับมีเพื่อนในเพจนะครับเขา inbox มานะเขาบอกว่าช่วงนี้กระสูบเข้านะครับผมก็เลยมาลองดูนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับที่ประตูน้ำยางมณีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายนะครับนี่เป็นไงหมายสวยไหมครับนี่ครับดูสภาพหมายก่อนนะครับโอ้โหยังไงมีตัวแน่นอนดูจากหมายแล้วเนี่ย ถ้าดูจากหมายนะฮะแต่ว่าดูปลาเนี่ยไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องลองตกดูก่อนนะครับเราถึงจะรู้ว่าปลามีหรือเปล่านะฮะแต่ดูจากหมายแล้วนี่น้ำไหลกำลังดีนะฮะระดับน้ำกำลังได้นะครับซึ่งจุดที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าแม่น้ำน้อยนะครับเป็นแม่น้ำที่มาจากสิงห์บุรีนะฮะแล้วก็ไล่ไปอยุธยานะครับซึ่งแม่น้ำน้อยนะฮะยังไงก็มีกระสูบครับก็วันนี้ผมก็เลยจะมาลองเปลี่ยนแนวมาเล่นกระสูบตอนเช้าดูบ้างนะครับปกตินี่เช้าๆนี่จะไปตกปลาช่อนครับแต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนแนวมาตกกระสูบสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวสายๆนะครับผมจะไปหาปลาช่อนต่อนะครับกะว่าเราจะไล่ตกกระสูบสักประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเลยเวลาประมาณสัก9 โมง 10 โมงมันก็จะกัดยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเช้าๆเนี่ยเราต้องกัดดีแน่นอนยังไงเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม และอุปกรณ์ที่ผมมาใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นชุด Daiwa นะครับทั้งชุดเลยนี่ครับ Daiwa นะครับ Alpha SV TW นะครับใส่สาย PE 2นะครับแล้วก็ shock lead 30 ปอนด์นะครับส่วนคันก็จะเป็น Daiwa Rebellion นะครับ weight 8-16 นะฮะส่วนเหยื่อวันนี้ก็จริงๆตอนแรกตั้งใจมาตกปลาช่อนนะครับพกเหยื่อมาไม่เยอะเลยนะครับพกเหยื่อปลั๊กเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รื้อๆกล่องดูนะครับไปเจอเป็น micro spoon นะครับก็เลยเอา micro spoon เนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะเอามาโซโล่เจ้าปลากระสูบเนี่ยแหละฮะ เหยื่อประเภทนี้ก็ใช้ง่ายนะครับก็กอมันมึนนะครับเดี๋ยวตึงเองนะฮะก็ได้เวลาตกแล้วฮะเดี๋ยวลองดูเราจะหาปลาตัวแรกได้หรือเปล่านะฮะเบรกอันนี้ผมจะเซตแบบหลวมๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าตกปลากระสูบนี่เราเซตเบรกตึงไม่ได้นะฮะ ต้องพอดีพอดีนะครับตึงมากนี่เบ็ดง้างแน่นอนครับ ส่วนการตกกระสูบนะครับเราก็ต้องเน้นดูหมายดูเหลี่ยมอย่างเดียวเลยนะฮะการหากระสูบที่มันซุ่มตัวจริงๆมันก็ไม่ยากนะครับเราก็หาดูจุดที่เป็นน้ำไหลนะครับตามแกงหินแต่ว่ามันจะมีจุดที่ปลาซุ่มอยู่นะครับมันจะเป็นหลังหินนะครับให้เราดูอย่างนั้นอย่างเดียวเราจะมีโอกาสได้ปลากระสูบนะฮะจากแถวๆนั้นแหละครับ ลองดูเลยครับ ไม้แรกเลย อาจจะโดนเลยก็ได้นะฮะ หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหหลุดกลับไปแล้วนะครับไม่อยู่นะฮะ กระชากไปเลยนะครับ อุ้ยนี่ไงอยู่เลย บอกแล้วนะครับกอมึนๆนะครับเดี๋ยวตึงเองนะฮะไซส์เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ แต่ดูจากแรงปะทะแล้วไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ไซส์ประมาณสัก ฝ่ามือได้นะครับนี่ครับฝ่ามือก็มันแล้วนะครับ มาครับกระสูบตัวแรกนะฮะของเช้านี้นะครับ ชับ นี่ครับผม กระสูบตัวแรกเช้านี้นะครับที่ประตูน้ำยางมณีนะฮะจังหวัดอ่างทองนะครับมาถึงแล้วครับผมต่อไปก็เราก็จะหาแต้มเพิ่มนะครับเราต้องการหาไซส์ที่มันใหญ่ๆกว่านี้นะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ2ขีดได้ครับถ้าจะลาบนะฮะต้องไซส์เนี่ยครับลาบอร่อยฮะใหญ่กว่านี้ไม่อร่อยครับนี่ก็จะเป็นกระสูบขีดนะครับกระสูบที่มีแรงเยอะที่สุดเลยนะฮะวัน2วันนี้อากาศแปลกๆนะครับฝนตกนะฮะแล้วก็อยู่ดีอากาศก็หนาวครับหนาวแบบหน้าหนาวเลยฮะแต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวในช่วงเดือนเมษาเนี่ยฮะแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดแย้งกันทุกอย่างเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองย้ายฝั่งดีกว่านะฮะยืนฝั่งนี้นี่แดดเข้าหน้าเต็มๆเลยนะฮะมองยากนะครับเดี๋ยวผมย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวลองไปเก็บตรงไอ้นี่หน่อยแล้วกันครับตรงหน้าประตูนะครับใกล้ๆประตูหน่อยนะฮะเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมย้ายฝั่งมาเป็นอีกฝั่งตรงข้ามนะฮะฝั่งนี้หลบแดดดีนะครับยืนฝั่งนู้นนี่ ตียากหน่อยนะครับแดดเข้าหน้านะฮะ มาครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับที่หลบกระแสน้ำพอดีนะครับจากน้ำเชี่ยวๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ปลายกระแสน้ำเชี่ยวนะครับ เอาโดนแล้วครับ กระสูบแน่นอนกระสูบแน่นอนนี่ครับเรียบร้อยกอมึนๆนะครับอย่าตึงเองนะฮะ สายนี้ถ้าใช้กับคันแบบพวก stream นะครับหรือคัน UL นี่จะบอกเลยว่ามันมาก ไปเลย เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกครับดูเหลี่ยมน้ำอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดรอยต่อที่น้ำไหลแรงนะฮะจากประตูน้ำครับบางทีลูกปลามันไหลมารวมๆกองๆนี่ครับพวกปลากระสูบมันก็เข้ามากินลูกปลาอีกทีนะฮะ เมื่อกี้มีกระชากไปทีนะครับ แต่ว่าไม่โดนเบ็ดนะครับ อ๋อโดนแล้วครับ ปลาอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตัวแบนๆกลมๆไอ้นี่นะครับไอ้ อะไรนะไอ้เดี๋ยว ชื่อติดอยู่ที่ปากลูกเทโพ โทโดนลูกเทโพนะครับแหมชื่อติดอยู่ที่ปากนะฮะถ้าโดนสักไซส์โล2โลนี่ผมเอากลับบ้านเลยนะครับนี่เอาไปให้ที่บ้านแกงเลยนะฮะแต่นี้เราโดนไซส์ baby นะครับดูง่ายๆก็หูมันจะดำนะครับเห็นไหมครับตรงข้างหูมันจะมีสีดำอยู่นะครับชื่อมันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอะไรนะ black ear black ear catfish อะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะชื่อแบบสากลหน่อยก็เป็นปลานักล่าอย่างหนึ่งนะครับไซส์ยิ่งใหญ่ยิ่งโหดนะฮะเราต้องหาเจ้ากระสูบไซส์บอสให้ได้นะครับแต่ถ้าได้เทโพสักไซส์2นี่จะยิ้มเลยนะฮะยิ้มแก้มปริเลย ไอ้ไซส์ baby นี้เราก็ปล่อยให้มันไปเติบโตนะฮะ เมื่อกี้ตรงนู้นนะครับตรงที่นกบินบินนะครับเห็นกลุ่มนกที่ยืนบุฟเฟ่ต์อยู่ไหมครับ เมื่อกี้กระสูบกัดอย่างบึ้มใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวผมไปนู้นดีกว่าย้ายเราต้องไปหาบอสนะครับของที่นี่ให้ได้นะฮะ เห็นที่มีนกกระสายืนอยู่ไหมครับก่อนที่ผมมาถึงนี้จะมีนกเป็ดผีอยู่ประมาณ 6-7 ตัวเลยนะฮะแสดงว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะฮะนกมันถึงได้มาลุมกินโต๊ะปลาแถวนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะเดินมาก็จะมีกระสูบใหญ่นะครับไล่กัดลูกปลานะครับบึ้มใหญ่เลยนะฮะสายนั้นน่าจะมีประมาณครึ่งโลได้นะครับที่ไล่กัดลูกปลานะฮะเราก็จ้วงใส่นกกระสาไปเลยนะฮะ มันต้องมีอะไรดีแน่นอน โอ้ยนี่ไง โอ้ยนี่ไงโอ้โหไม้เดียวเลยนะครับ มันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวขอดูไซส์หน่อยดิกระสูบไซส์อะไร ใช้ได้อยู่นะฮะขอดูไซส์หน่อยขอดูไซส์หน่อย เฮ้ยโอ้โหฝ่ามือนะครับไซส์นี้ไซส์กำลังมันอีกแล้วนะครับยังไม่เจอบอสยังไม่เจอบอส แสดงตรงนั้นน่าจะเป็นดงกระสูบเลยนะครับตีใส่ไม้แรกโดนนะครับตอนที่ผมยืนฝั่งนู้นนะผมตีใส่ไม้แรกก็โดนเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นดงกระสูบนะครับ เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะฮะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้แน่นอนครับ เมื่อกี้มันจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะฮะอันนี้มันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไซส์แบบกำลังมันอะเอาง่ายๆอะมันเลยอะ ไซส์ตัวนี้ประมาณสักเกือบครึ่งโลนะฮะ จุดที่นกยืนนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าลูกปลาตรงนั้นมันตั้งเยอะมากนะฮะแสดงว่ามันก็ต้องมีปลานักล่านะครับมากินลูกปลาเหมือนกัน เดี๋ยวผมยืนประจำตำแหน่งก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยเราต้องเซตเบรกให้มันกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ หนึบๆนิดนึง ไม่ต้องตึงมากนะฮะ เดี๋ยวเบ็ดง้างนะครับเหลี่ยมเดิมนะครับตรงที่นกกระสายืนอยู่นะฮะ มันกำลังจ้องจะกินลูกปลาอยู่นะครับ เราก็ตีไปปาดหน้าไปเลยนะฮะเพราะเราต้องเอาปลาใหญ่นะครับ เราต้องเอากระสูบอีกทีนะฮะ โบ๊ะ ดูดิไม้นี้จะโบ๊ะบ้างเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ หรืออาจจะเป็นอุ๊ยโอ้โหนั่นไงใหญ่เลยใหญ่เลย นี่ไงโอ้โหหลุดกระชากไปฟึดเลยนะฮะ นี่ไงไล่กัดอีกแล้ว ด้วยความที่ปลาเหยื่อมันเยอะนะครับเราก็ต้องขยี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ไงอยู่เลยนี่ครับ ต้องอาศัยจังหวะนี้แหละครับโอ้โหหลุด แม่เอาให้อยู่นะฮะอยู่ ปลาอยู่นะครับโอ้โหปลาลงไปนอนหินเลยนะครับลงไปนอนแก่งเลยนะครับ นี่ผมรู้เลยจังหวะนี้มันต้องเอาตัวไปแปะกับหินนะฮะ ไม่ยอมขึ้นนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันลงเอาตัวไปกดไว้กับหินนะครับไม่ยอมขึ้นมานะครับ โอ้โหเฮ้ยตัวนี้มีไซส์มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ เดี๋ยว ไซส์พอๆกับเมื่อกี้นะฮะ มาเลยมาเลยมาเลยกับพี่มาเลยกับพี่ เห็นไหมต้องขยี้นะฮะขยี้ไปเรื่อยๆนะครับจังหวะเราจะตีเหยื่อไป ลงหน้ามันพอดีนะแล้วมันก็จะกัดเลยนะครับ ด้วยความที่ลูกเหยื่อธรรมชาติก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ต้องขยี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มาแล้วครับ วันนี้มา ตึงแต่เช้าเลยนะฮะ มาถูกจังหวะก็มันอย่างเงี้ยแหละครับกอมึนๆนะครับเดี๋ยวตึงเองนะฮะมา หาตัวต่อไปนะฮะ โอ้นี่ไงโดนอีกแล้วครับ ตัวนี้อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหมันวิ่งเข้าหินเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโอเคหลุดแล้วครับ มันน่าจะเอาเหยื่อผมมาไปพาดหินนะครับแล้วก็หลุดไปแล้วนะฮะ โอ้โหหลุดนะครับหลุดนะครับ กัดไม่โดนเบ็ดกัดไม่โดนเบ็ดนะครับ ยังมีตัวอยู่นะฮะ เมื่อกี้มีแรงกระชากไปเลยนะครับแต่ว่าไม่โดนเบ็ดนะครับ ด้วยความที่มันเป็น single hook นะฮะ นี่ไง ผมว่ามันวิ่งลอดหินอีกแล้วนะฮะ มาค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆเล่นกับมันก่อนนะฮะเดี๋ยวเบ็ดง้างนะครับ แต่เราก็ต้อง save เบ็ดหน่อยครับเพราะมีอยู่ตัวเดียวนะครับเหยื่อ ไซส์นี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับฝูงเดียวกันก็ไซส์จะไล่ๆกันนะฮะไปจิงจอกแห่งสายน้ำ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายหมายนะครับหาตกช่อนดีกว่าในการหาหมายปลาช่อนช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าน้ำนะครับมันเป็นหน้าแล้งนะครับฉะนั้นหมายที่เราจะไปหานะครับต้องอาศัยตามคลองเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูว่าตรงไหนมันเป็นน้ำที่มันยังขังอยู่นะครับจากปลายฤดูปลายปีที่แล้วนะครับต้องไปหาหมายอย่างนั้นนะครับเราอาจจะได้ลุ้นปลาช่อนนะครับยังไงเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าปลาสปีชีส์ต่อไปนะครับมันจะเป็นปลาอะไรนะฮะจุดนี้ที่ผมอยู่ก็จะเป็นแยกโพทองแล้วนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลองไปหาหมายตกปลาช่อนนะครับทางไปวิเศษแล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวอาจจะมีแวะไปหมายตู้กับข้าวก่อนนะครับเป็นหมายที่แบบว่าเคยได้ตัวนะเดี๋ยวลองไปเก็บดูนะเผื่ออาจจะมีปลาชุดใหม่เข้ามานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองสาหร่ายนะครับ เมื่อก่อนนี้ประตูน้ำตรงนี้นี่ยัง เรียกได้ว่าหมายนี่แบบจ้าบมากนะฮะปลาเยอะนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้เปิดน้ำบอกไม่เปิดนะฮะเฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะได้ลุ้นช่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปจั่วๆช่อนดูเดี๋ยวอาจจะได้ก็ได้นะ เดี๋ยวพอดีเจอมือปืนนะครับเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเคยเห็น ปลาชะโดแถวไหนมั่งหรือเปล่านะครับยิงปลาอะไรครับพี่ ชะโดเหรอ อยู่ไหนครับ
วิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับพี่ถึงโลไหมฮะ
นี่คือ
ไม่ถึงเหรอ
ตัวเท่าขวดเอ็มนี่แหละ
อ๋อไอ้ป๊อกเหรอ แล้วเมื่อกี้ไอ้ชะโดที่วิ่งไปวิ่งมานี่มีกี่ตัวเยอะไหม
ไม่เยอะนะแต่มีอยู่สองตัวเล็กๆรุ่นๆ
โอเคเดี๋ยวผมลองไล่ๆตกทางนี้ดูก่อนมีตรงนู้นน่าลุ้นครับน่าลุ้นปลาช่อนมากเลยริมนู้นเลยนะฮะตรงที่เป็นแก่งน้ำเล็กๆนั่นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ขยับสายอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับเป็น Zillion นะครับกับคัน Blazon weight 10-20นะฮะจะได้วัดแบบเต็มข้อหน่อยนะครับแล้วก็สายช็อคตัวนี้ผมใส่อยู่50 ปอนด์นะฮะเดินไต่ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับจะได้ตีถนัดหน่อยนะครับอาจจะได้ลุ้นปลาช่อนจากหมายนี้นะครับ นั่นไง โอ้โหกัดไม่โดนครับเอาเรียบร้อยตามมาซ้ำ โอ้โห วัดไม่อยู่นะฮะโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ กัดอย่างเถื่อนเลยนะฮะ ปลาช่อนนะปลาช่อนปลาช่อน ไล่กัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้อง สายย่อนี่นะฮะเดี๋ยวปลาเห็นนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ เมื่อกี้ว่ายมาเลยนะครับ ยังไงเรียบร้อย โอ้โหไม่อยู่นะฮะวัดไม่ถนัดนะครับ ปะโท วัดแล้วสายพาดหินอยู่นะครับ ต้องไปยืนแนวล่างนะถึงจะได้ตัวนะฮะความที่เรายืนอยู่สูงเนี่ยแหละครับเวลาวัดแล้วมันสายพาดหินนะครับ ที วัดว่าวเลยนะครับ กัดเต็มๆเลยนะครับนี่รอยเขี้ยวยังอยู่เลยนะนี่ รอยเขี้ยวยังอยู่เลยนะครับ เจอเหลี่ยมสวยแล้วฮะแต่ว่ามีรอยทางเข้านะครับต้องมีนักตกปลามายืนตรงนี้แล้วแน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นคนที่999ก็ได้นะครับรอยหญ้านี่ดูนี่แบบเรียบกริบเลยแสดงว่ามีการแวะเวียนกันมาเรื่อยๆนะฮะหมายนี้แต่ไม่เป็นไรครับมันอาจจะมีเหลือๆอยู่ก็ได้ครับ โอเครู้เรื่อง เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ อยากจะบอกเลยว่าหมายก็สวยนะครับไม่รวยได้ไงนะฮะ เจอหมายข้างทางนะฮะ ควายดุหรือเปล่าครับพี่ ควายดุหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
มีควายเผือกด้วยฮะ แถวนี้มีหมายชะโดไหมครับ
ค่อยมีอะครับมีแต่มันเมื่อก่อนมันลง ตามบ่อทรายเอ้ยบ่อบึงเก่าครับ
บึงเก่าอยู่ไหนครับ
ตรงข้างในนู้นอะ
อ๋อโอเคครับได้เดี๋ยวลองดู
ลองเข้าไปดู
ขอบคุณมากเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้หน่อยครับ เป็นเหมือนหมายน้ำ คูน้ำเล็กๆนะฮะแต่ว่ามีแหนมีอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ อาจจะได้ลุ้นแถวแหนก็ได้นะฮะ แถวนี้เมื่อก่อนนี้ดู ทรงน่าจะประมาณว่าเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำเก่านะฮะ แต่นี่มันคงหน้าแล้งนะมันก็แห้งหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ทางเข้าน้ำแค่นิดเดียวเองนะฮะ ต้องรอหน้าน้ำเยอะๆเนี่ยปลามันก็จะเข้ามารวมในนี้อีกทีนะฮะตอนที่เวลาน้ำท่วมนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราล่อตรงนี้เลย ล่มๆนี่แหละ เงียบนะฮะ มาลุ้นตรงนู้นอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เหมือนมีจะขยับผิดปกตินะฮะ นั่นไงเรียบร้อย อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย ขาดเลยนะครับ ปะโธ่วัดเข้ากิ่งไม้นะครับเรียบร้อยเลยนะฮะจังหวะไปอ้อมไม้เนี่ยครับแล้วเราวัดกับกิ่งไม้นะไม่ได้วัดปลานะฮะไม่น่าพลาดเลยแต่ผมมาลอง คิดดูนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นไอตอนที่ผมวัดปลาช่อนตรงแนวสันเขื่อนนั่นแน่เลยเพราะตอนที่วัดตอนนั้นสายผมไปพาดกระหินไงแล้วผมก็ไม่ทันได้สังเกตนะผมก็มาตกต่อนะฮะพอวัดไม้เมื่อกี้นะครับมันจังหวะปลาก็เข้าไม้อีกสายก็อ่อนแอด้วยก็เลยขาดไปเลยนะฮะโอเคมาวันนี้ผมต่อสายหน้าเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลุยต่อแล้วนะครับ กับฟ้าลั่นนะครับ jerkbait นะครับสีธรรมชาตินะครับนี่หางแดกแดกแดกเนี่ยแหละครับกัดดี ไปเราจะไปหาปลาตัวต่อไปนะครับ เรียบร้อยเลยฮะ นี่ไงเรียบร้อยเลย นี่นะครับผม ลงเนียนๆกอเนียนๆนะครับยังไงก็โดนนะครับเป็ด4Oนะครับ ทะลุแก้มไปเลยตัวนี้ไซส์จอย เดี๋ยวกับฟ้าลั่นเนี่ยครับเจอเบ็ดสีธรรมชาตินะฮะ ตกปลาอะไรครับ
ป่าที่แหง
ปลาขยงแถวนี้ไหนมีหมายพวกปลาช่อนชะโดไหมครับ
มีต้องคลองทิ้งอย่างเดียวเป็นหลังวัดบู
คลองน้ำทิ้ง
มันจะเป็นมีประตูน้ำ
ครับ
ก็จะก็ล็อกขึ้นข้างบนเรา
อ๋อมีหมายเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะหน่อย
ขอบคุณครับ ได้หมายเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจดูนะครับอาจจะได้ปลาช่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามดูกันนะครับผม เจอหมายสวยเลยนะฮะ หมายนี่เป็นซุ้มไม้นะครับซุ้มไม้นี่แบบว่าทรงหน้ามีชะโดนะไม่รู้มีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองเทสดูนะไม่รู้ว่าจะมีชะโดหรือเปล่านะฮะแต่มันอารมณ์เหมือนหมายชะโดเลยนะฮะ ลองลุ้นตรงซุ้มไผ่ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าคลองนี้มันมีชะโดเปล่านะครับแต่ว่า ก็อาจจะได้ลุ้นก็ได้นะฮะ มีปลากัดตัวนึงนะไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ น่าจะเป็นช่อนนะครับ นี่ไง นี่ไง double 2 ทีเบิ้ล3 ทีเบิ้ล4 ทีชะโดครับผม นี่ไง เบิ้ล4 ทีเลยนะ ซุ้มไผ่ซุ้มไผ่ ยังไงก็ได้ลุ้นนะครับผม ชา เอ้ยโอ้ นี่ไง วัดเบิ้ลไป4 ทีเลยนะฮะ ไซส์นี้เกือบ2 โลได้นะครับ ก็มึนๆเดี๋ยวตึงเองนะครับฝารั่นนะครับผมนี่สีดำสีธรรมชาตินะครับน้ำใสๆอย่างนี้นะครับจั่วไปเลยนะครับสีดำนะครับเปิดซิงนะครับบอกเลยว่าผมอะเด็กอ่างทองนะครับแต่ไม่เคยตกชะโดที่อ่างทองนะฮะและนี่นะครับก็เป็นชะโดอ่างทองตัวแรกในชีวิตของผมเลยนะครับโหตกปลาบ้านเกิดสุดยอด มัวแต่ไปตกที่อื่นนะฮะในที่สุดนะครับเราก็ได้ปลาชะโดจากบ้านเกิดผมแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับเจอหมายอย่างนี้เจอชะโดด้วยนะครับนี่ความขยันเต็มผมนี่เพิ่มอีกประมาณ 50% เลยนะฮะได้เวลาขยี้แล้วฮะเดี๋ยวเราจะเน้นๆนะครับหาชะโดจากแถวนี้แล้วกันนะครับปลาช่อนนี่ไม่เน้นแล้วนะครับปลาช่อนนี่วัดฟื้นไป3 ทีนี่รู้สึกว่าเสียเซลล์เลยนะฮะนี่ครับอันนี้ผมก็เกี่ยวฟ้าลั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวทรงนี้นะครับ action ไม่เสียนะครับแล้วก็เบ็ดไม่พลิกนะครับลุยสวะได้ดีนะฮะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามมาดูแล้วกันนะครับอันนี้จุดที่ผมเน้นก็จะเน้นจุดเดิมเลยนะครับเผื่อบางทีนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับชะโดบางทีไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะครับมันมีเพื่อนนะครับ มีพี่น้องของมันอยู่ด้วยนะฮะเราก็ นี่ไงโอ้โหไม่โดนนะครับ นี่ไง นี่ไงปะโทกัดขาไปแต่ว่าวัดไม่เต็มที่นะครับรีบวัดไปนิดนึงน่าจะส่งนี้นี่ผมได้ตัวเลยนะฮะเดี๋ยวคราวนี้ผมกลัวปลามันจะระแวงนะฮะผมเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วกันนะครับ เอาสีนี้ดูแล้วกันนะครับ สีหวานแหววอย่างนี้ จะยั่วปลาดีหรือเปล่านะฮะ แหมแล้วกัดแล้วหายไปเลยนะครับ นี่ลองย้ายเหลี่ยมมาตรงนี้มั้งนะฮะ เพราะเมื่อกี้เราตีตรงฝั่งนู้นไปแล้วย้ายเป็นฝั่งนี้เผื่อบางที องศาที่เปลี่ยนไปครับปลามันจะกัดนะครับ เอาเจอตำแหน่งแล้วเจอตำแหน่งแล้วนะฮะ อยู่ใต้แหนนะครับ เมื่อกี้ขยับเลยนะฮะ สุมขยับเลยนะ นั่นไงนั่นไง โฉบไม่โดนนะครับโฉบไม่โดนนะโฉบไม่โดนนะครับ นี่ไง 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 นี่ไงครับ เก็บไปเลย2ตัวนะครับ มา ช่า นี่ขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปนู่นเลย เรียบร้อยนะครับชะดวงทองนะครับตื้อจนได้นะครับ2ตัวติดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับบางทีเราตีจากจุดเดิมนะครับปลามันก็จะเริ่มระแวงนะครับพอเราย้ายตำแหน่งนะครับเปลี่ยนเหลี่ยมในการตีเท่านั้นนะครับได้เรื่องเลย ชะดวงทองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะหาแต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีนะครับเพราะว่าถ้ามันมีเชื้อแล้วนะครับยังไงมันก็ต้องมีอีกนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีดำบ้างนะฮะ เผื่อจะได้เรื่องนะครับเมื่อกี้ชมพูไปแล้วนะครับ กลับมาสีธรรมชาติเหมือนเดิมบ้างนะครับ เพราะมันถ้าจะโดนก็จะเป็นปลาตัวใหม่แล้วก็ ความระแวงเรื่องสีก็คงยังไม่มีนะฮะเราก็กลับมาใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับให้มันใกล้เคียงธรรมชาตินะฮะ เมื่อไหร่ที่ปลากัดไปแล้วไม่โดนนะครับเราค่อยเปลี่ยนสีนะครับ โอ้โห ตกใจนะครับ มันเป็นความตกใจล้วนๆเลยนะครับ มันเป็นความตกใจล้วนๆนะครับตกใจแบบ 100% เลยนะฮะพอมันกัดปุ๊บเราดันไปวัดไม่ทันได้ส่งนะครับโอ้โหแม่งพลาดจริงเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ตีไปแปะไม้แรกเอามากัดอย่างนี้ผมเล่นแต่ผมไปไม่ถูกเลยนะครับ ไม่เป็นไร เราจะฝากมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันต้องเจอแน่นอน